วันนี้จะเอา Ducati Streetfighter V4s ไปลองขี่กันนะครับ หลายคนบอกคิดถึงเหลือเกิน คลิปแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
จริงๆผมแอบ warm ไปแล้วล่ะเนี่ย ความร้อน 3 ขีดแล้วนะครับ ไปถึงจะได้ บิดได้เลย อันนี้จะได้เรื่องตัวท่อที่เป็น Arrow Slip On นะ แต่อย่าบอกว่า ท่อตัวเนี้ยมันดัง ผมมีความรู้สึกว่ามันดังกว่า ไทเทเนียมของ Akrapovic ที่เป็นออกจากศูนย์อีกนะ คนที่ชอบเสียงเป็นลูกแบบทุ้มๆนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเอาเรื่องเลยนะ กับเจ้าตัวท่อ Slip On ตัวนี้ พื้นหลัง V4S นะครับ โช้คหน้าหลัง Öhlins ไฟฟ้า ไปลองขี่กันเลยดีกว่า เสียงเป็นลูกนะครับ ยังมีเรื่องตัว soft limiter สังเกตว่าจะเร่งได้เนี่ย 3,000 รอบนะครับ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งเอาขาตั้งขึ้น เล่นลั่นได้เต็มที่ อันนี้ได้กระจก CRG ด้วย เอ้า <laughs> ช่วงนี้เป็นอะไรชอบออกตัวดับ อ๋อ ออกตัวแล้วมันกระเบื้อง ไอ้นี่ พื้นกระเบื้องมันลื่นนะครับ ไม่ละออกตัวดับช่วงนี้ โอ้โหพี่ก็อยู่เลนสองละไก่เข้ากันขนาดนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราลดให้มันโล่งๆนะ หลายคนบอกคิดถึงเหลือเกินนะครับ คลิปที่เป็น มุมมองบุคคลที่หนึ่ง วันนี้ไม่รู้ภาพเป็นไง เพราะว่าผมมีการเปลี่ยนเรื่องตัว กล้องด้วยนะ ยังแอบ setup ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ Streetfighter ไงก็คือ Streetfighter นะ Ducati นี่ quickshifter เนี่ยมันเนียนดีจริงๆ ขึ้นลงเนียนมาก เสียงลั่นเป็นลูกเหมือนกันนะเนี่ย ผมชอบความเป็น Streetfighter อย่างหนึ่งคือท่านั่งมันเท่นะ มันได้แบบอารมณ์แบบ Ducati Streetfighter Naked มากๆ จริงๆในตัว Monster 937 ตัวใหม่นะท่านั่งมันก็ควรจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่บ้านเราเขาเป็นตัว low suspension หรือตัวโช้คเตี้ยมันเลยทำให้ ท่านั่งมันจะแบบท้ายตกๆนิดนึง รถโคตรเบาเลย เครื่องบล็อกนี้นี่มันแรงแบบ smooth ดีจริงๆนี่ผมขับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์4เกียร์5เอง <laughs> แรงเกิน ยางมันยังไม่ร้อนนะผม warm แค่เครื่องเดียวแต่ยางไม่ได้ warm นะครับ สำคัญขับพวกนี้มาถึงแบบ ออกถนนใหญ่แล้วซัดเลยยางยังไงก็ลื่นนะครับมันต้องมีอุณหภูมิประมาณหนึ่งต่อให้เป็นยางถนนก็ต้องควรจะมีอุณหภูมิสัก 40-50 นะอุณหภูมิส่วนใหญ่เกิดจากการขับเบรกเนี่ยขับเบรกขับเบรกขับเบรกยิ่งเราเบรกเยอะเท่าไหร่ยิ่งมาเร็วยิ่งเบรกเนี่ยความร้อนของยางจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งขับมันก็ร้อนประมาณนึงแต่เบรกจะทำให้ร้อนกว่า โห Streetfighter นี่มันขับสบายถ้าเปรียบเทียบกับตัวใน gen ก่อนที่มันเป็น1098ไอตัวนั้นขับโคตรเมื่อยเลยตอนนี้อยากบอกว่าขับสบายมาก ในโจทย์ผมว่าคนที่แบบว่าใช้งานบนถนนนะครับ อย่าขี่ Ducati หล่อๆ Panigale เนี่ยเมื่อย โว้ยแรงใช่ไหม <laughs> ไม่กล้าเร่งเยอะ ไม่คุ้น ประเด็นหมวกนี่ผมใส่เป็นหมวกไอ้นี่ด้วยนะหมวก touring นะครับมันจะไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ทำให้ เวลากระแทกคันเร่งแรงๆหมวกมันจะสายๆนิดนึง ปกติถ้าเกิดจะซิ่งผมจะใส่อีกใบนึงที่เป็นไซส์สนามนะครับ คือจริงๆหนึ่งหมวกไซส์สนามผมจะใส่เป็นใบไซส์ S เลยนะ ถ้าเป็นตัว KYT อ่ะต้องแบบฟิตเป๊ะเลยนะฟิตชนิดที่ว่าถ้าใส่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะปวดไปทั้งหน้าเลยเพราะมันจะบีบ แต่พอเป็นโจทย์ถนนผมจะขยับไซส์ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาไซส์หนึ่งแต่โอเคถ้าเร่งลงเร่งแรงๆแล้วมันอาจจะ มีแบบอาการที่มันสายๆบ้างนิดนึง แต่ถ้าขับปกติก็ปกตินะครับ เสียงท่อมันเป็นลูกดีจริงๆ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนพอจังหวะโล่งๆมันไปเร่งตกใจมันแรงอะ <laughs> จำไม่ได้เลยว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวจะละไก่เส้นทึบก็จะขึ้นสะพานอีก ส่วนตัวผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบใน Ducati คืออะไรรู้ไหมของติดรถเนี่ยเขาให้ของที่มันดีมาเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นตัว S เนี่ย ไม่ต้องแต่งต่อเลย อาจจะทำแค่ท่ออย่างเดียว แต่ผมว่าโจทย์นี้ถ้าใช้งานก็แอบดังไปนิดนึงนะ <laughs> แต่คนชอบดังๆก็มันแหละแต่หลังๆนี่ผมชอบสไตล์ตั้งแต่ขับรถไฟฟ้าผมชอบรถสไตล์ท่อเงียบๆเลยไม่รู้ทำไม แต่โอเคถ้าเกิดแบบวัยรุ่นวัยมันนะเสียงนี้มันก็ได้อารมณ์นะ เดี๋ยวรถมันขับง่ายนะ อ๋อ เมื่อกี้จะพูดถึงเทียบกับเปลี่ยน 1098S นะครับ ในยุคก่อนนะ Streetfighter ใน gen ที่แล้วอะ อันนั้นขับโคตรเมื่อยเลย แต่เนี้ยจะขับสบายแบบเยอะเลยนะ ถ้าโจทย์คนที่แบบว่า ซื้อขับเล่นใช้งานเป็นชีวิตประจำวัน ขับในเมือง หรือจะขี่ track day เนี่ยผมว่าตัว Streetfighter ตอบโจทย์เลย อย่าง Panigale ก็จะเมื่อยๆหน่อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแฮนด์จับโช้คนะครับ แต่ถ้าเกิด เอามาขี่เดินทางไม่ได้ แต่ก็สไตล์ มันก็หมอบๆมา แต่พอมันเป็น Streetfighter ที่มันเป็นท่านั่ง naked เนี่ย มันก็จะขับสบายขึ้น <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้หมอบแบบมากนะ เพราะว่าในโจทย์รถสปอร์ตเนี่ยเขาจะเป็นท่านั่งที่แบบมัน set up มาเพื่อแบบให้เราโหนรถนะครับ ขี่ในสนามแบบเข่าเช็ดพื้นอะไรอย่างนั้น แต่พออยู่ บนถนนน่ะเราไม่มีโอกาสได้เข่าเช็ดพื้นอยู่แล้วล่ะ การที่แบบเป็นขับ set up อย่างนั้นมันก็อาจจะเมื่อยหน่อยแต่มันเท่ บางคนบอก พอมันเท่แล้วยอมเมื่อยได้ไม่ใช่ปัญหา อันนั้นก็แล้วแต่นะ <laughs> แต่ในโจทย์ได้บอกซื้อรถมาขับสบายๆก็ ถ้านั่งที่เป็น naked มันก็สบายกว่า อันแต่นี้มันก็ยังได้ท่านั่งที่มันแบบเหมือนท่าโน้มๆมาข้างหน้านะมันก็ได้ลมอยู่นะ มันมีความท่านั่งที่แบบผมชอบสไตล์ Ducati แต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นท่านั่งที่แบบมันเท่ไม่ซ้ำใคร ถ้าเป็นแบบ Ducati ที่แบบเป็น ความสูงของเบาะปกตินะครับ ใน Monster ตัวเก่าเนี่ย795 796ใครไปคล่อมก็จะรู้ว่าท่านั่งมันจะไม่เหมือนแบบสไตล์แบบพวก CB หรืออะไรพวกนี้นะ มันอาจจะไม่สบายเท่า CB แต่ถ้าพูดถึงความโจทย์ความเท่เนี่ย ท่านั่ง Ducati ผมว่า Ducati นี่แบบ set up ท่านั่งได้เท่สุดแล้วล่ะ แรงจริงๆเลย <laughs> ขับให้พอหอมปากหอมคอนะครับ เราก็ขับความเร็วเรื่อยๆนะเนี่ย60-70นะครับ อยากเร็วอยากซิ่งไปซิ่งในสนามนะครับ หลังๆผมขี่ถนนผมก็ขับความเร็วประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเร็วมากนะ เพราะว่าผมว่าบนถนนเนี่ยคนมักง่ายมันเยอะขึ้นกว่าหลาย ช่วงหลายปีก่อนนะครับ อยากจะปาดอยากจะลักไก่อยากอะไรมันเต็มไปหมดนะครับ เราขับอยู่ในความเร็วที่มัน คุมได้ มันก็จะเพลินกับการขับขี่นะครับ มันแรงจริงๆนี่ว่าจะไม่เร่งไม่เร่งนะ เร่งไปแป๊บหนึ่งมันความเร็วขึ้นไปนู่นเลย เฮ้ย เพลินไปหน่อย พอประมาณแล้วกัน แรงเลยนี่ขนาดผมขับอยู่แค่แบบ5-6-7 พันรอบเองนะแต่วันรอบมันเนี่ยมันมีถึง 14,000 เลยนะ แต่ผมบอกเลยว่า Streetfighter เนี่ย ไปขี่สนามช้างโคตรมัน <laughs> ฝนจะตกอีกแล้วนะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าในโจทย์ของวัต Ducati ผมว่ายังไงมันก็เท่อะขี่ยังไงนะแบบ step รถเดิมๆออกมาหล่อนะมีท่อมีกระจกใบหนึ่งก็ กระจกไม่ให้ใบหนึ่ง <laughs> ท่อใบหนึ่งกระจกคู่หนึ่งก็หล่อแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเพราะมันดอกหล่อเดิมๆมาจากโรงงานแล้วผมชอบอย่างหนึ่งคืออย่างที่เมื่อกี้พูดไปคือพื้นฐานตัวรถเนี่ย Ducati ใส่ของมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าแบบ 80-90% คือเอาไปพร้อมใช้งานเลย ต่อให้โจทย์ในสนามนะในสนามเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนยางนะวิ่งได้เลย มันจะแนวคิดก็ต่างกับพวกรถแบบค่ายอื่นนะที่แบบถ้าเราจะไปทำเราไปขับเร็วมันอาจจะต้องทำอีกหน่อย set up อีกนิดอะไรพวกนี้ แต่ก็พูดไม่ได้ Ducati เขาก็แบบสไตล์เขาก็คือแบบใส่ของพรีเมียมราคามันก็เลย ตึงมาเลย แต่ quickshifter เนี่ยมันนุ่มดีจริงๆเลยนะ <laughs> ขี่ก็รู้สึกว่าหล่อน่าเกรงขาม ขนาดไม่ต้องขับเร็วมากนะขับเรื่อยๆไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ผมน้ำหนักลงนะน้ำหมวกเลยหลวมไปหมดเลย <laughs> รู้เลยพอกระแทกกระเร่งแรงๆนั้น พอผมห่วงกล้องมาข้างหน้ามันส่ายไปหมดเลยเดี๋ยวต้องขยับหมวกไซส์ลงมาหน่อย แต่เสียงไม่รู้เป็นไงนะท่อมันผมแอบประหม่าเรื่องกล้องพอดีเป็นกล้องใหม่นะครับยังแบบไม่ได้ set up เรื่องเสียงเรื่องภาพครับ ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ อาจจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วย วนมาหนึ่งรอบหนึ่งลูปนะครับ ฟ้าเหมือนฝนจะตก <laughs> ตกแน่ นี่พี่เซกยังแซงเลยทำเป็นเล่นไหม <laughs> ฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อผมเงียบๆบางคนสมัยก่อนอ่ะจะมีคนมาแซวว่า ผมมาขี่รถไงเขาอยากได้ยินเสียงท่อผมเอาแต่พูดนะครับทำให้ไม่ได้ยินเสียงท่อเงียบไม่ฟังหน่อยแล้วกัน วนมาหนึ่งรอบหนึ่งลูปโดยประมาณนะครับ เสียงเดินเบามันหล่อนะ มันจะมีระบบดับสูบหลังนะเพราะอุณหภูมิมันได้นะครับ เสียงท่อนี่ กระหน่ำลั่นใจดีจริงๆ นี่30 วันรอบไปนะ ลั่นกระชากใจมากๆ ตรึบไฟสแตนลงแล้ว เดิมๆนะมีท่อเนี่ยบอกมีท่อ Arrow แล้วก็กระจกเดียวนะนอกนั้นอย่างที่บอกว่าเห็นไหมอย่างพวก master cylinder บนเนี่ยของดีมาให้หมดเลยนะครับ Brembo แล้วก็ เนี่ยกันสะบัด Öhlins โช้คหน้าหลัง Öhlins นะครับ ปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวรถเนี่ยที่เห็นมันเดินหอบๆเนี่ยมันดับสูบนะครับมันดับสูบหลังเพื่อให้แบบ ลดเรื่องความร้อนสะสมแล้วก็ เชื้อเพลิงด้วยเพราะเราไม่ได้วิ่งนะครับ เสียงเป็นลูกจริงๆวันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับพาไปวนให้ฟังให้ซุ้มไม่เสียงฟังหน่อยกับเจ้า Ducati Streetfighter V4s นะครับ บอกได้เลยว่าขี่ดีขี่หล่อ โอ้ล้อมาเช็ดที่นี่เพราะเมื่อกี้สกปรกไอ้ล้อเล่นล้อมา Quasini Force นะครับล้อเบาตัวนี้มันตัว S มันตัวจัดเต็มอยู่แล้วล่ะ หาอยู่ลองมาดูได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ดูหน้าเว็บอีกทีแล้วกัน <laughs> ขายของไม่บอกราคาแต่ต้องมีคนด่าบอกตรงๆผมว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถูกลงมาถูกกว่ารถใหม่ไปหลายแสนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเลขไมล์แค่ 4,830 โลนะครับมีท่อสเต็ปนี้ผมว่ากำลังหล่อไม่ต้องทำอะไรแล้วทำมากกว่านี้ผมว่า มันอาจจะดูเยอะไปแล้วเนี่ยแต่งสเต็ปนี้กำลังสวยนะครับเพราะของเดิมติดรถมันดีอยู่ละ และที่สำคัญคือท้ายไม่ต้องไปเอาออกนะเพราะว่า ท้ายเดิมมันดูไม่ขี้เหร่อะดูไม่ขี้เหร่นะครับ โอเควันนี้ก็โดยประมาณนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ